เดี๋ยวทำการเปลี่ยน แผนใหม่ครับ เมื่อกี้อยู่ด้านล่างอันนี้ขึ้นมาด้านบน ทำการดึงออกข้างให้มันรถ ให้รถมันเวียงออกครับ ให้รถเกี่ยวเวียงออกครับ จะแก้ปัญหายังไงครับ ดึงง่ายไหมครับนี่ ดูแล้วไม่ธรรมดาครับ ยากเลย
ไม่น่ารอบคุณ ดูแลไม่รอบคุณ
วันดึงเวียง ออกข้าง เอา โอ้ยกเลย โอ้ยกเลยครับโอ้ สลิงขาด สลิงรถ โอ้แมคโครยังยก สลิงหลุดเลยครับโอ้โห นี่ครับ
ลองดึงแล้วนี่
เจอเยอะเลย ดึงแล้วครับสลิงขาด
ดึงขาด
รถยกเลย จะดึงให้มันเวียงมาข้างนี้มัน ฝั่งนู้นมัน จมหนักแล้ว
เวียงไปมาจะจมตอนหัก
ใช่ครับ
ลงเลย
ข้างบนเป็นเนินนะเนินถนนข้างล่าง ถ้าอยู่จมแบบนี้ขึ้นง่ายเนาะ มัน เอาคล้องสลิงใหม่ครับเมื่อกี้มันหลุด เที่ยวเหนื่อยครับ อาชีพ ต้องมีอุปสรรคครับมีอุปสรรคทุกขั้น โอ้ ดู รถแมคโครยังยกอ่ะ โอ้ควันออกมาแล้ว เบาเบาเบา เบาเบาเบา ขึ้นแล้ว โอ้ โอ้โหยก หลังเลยครับ หนัก หลังลงแล้ว พอก่อน งานใหญ่เลยครับนี่ แมคโครจะถลาย แมคโครจะปิ้นนะครับนี่ดู โอ้ แมคโครยกเลย โอ้ โอ้โห โอ้ เนี่ย หัวจะทิ่มครับแม็คโคร ยกไปนี่หัวจะทิ่ม ดู ขึ้นเร็ว เบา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  โอ้อันตรายมาก อันตรายมากเลยครับ โอ้ขึ้นแล้ว จัดไปเลย โอ้
ไปดูหนองดูหนองนี่ ทำหนองใหม่ก็
เป็นหนองเลยครับ อย่างลึกเลย
ไหลไปเด้อไหลไป
ขึ้นเรียบร้อยเลยครับผม โอ้ยกล้อเลย ลงเป๊ะเลย ขึ้นอย่างปลอดภัยเลยดู
นี่ไปโค้งไอ้กรอกซอกกรอกกันน่ะโดย
โอ้ เอาสักแมคโคร ยกตูดเลยครับ โอ้ ทำการกลบให้คืนครับ เป็นหลุมเป็นบ่อเลยครับนี่ โอ้ เอา ลบเคลียร์ เอาไว้เจอกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ